เอาครับน้องหลิ่มครับเป็นไงบ้างครับวันนี้คิดว่าเกมจะเป็นยังไงบ้างครับไทย
วันนี้ครับผมว่าเราต้องเล่นแบบ play safe เนื่องจากว่านี่เป็นสนามหญ้าเทียมนะครับแล้วเราค่อยกลับไปชนะที่บ้านเขาให้เต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เกมอาจจะอึดอัดหน่อยนะครับแต่ว่าเรากลับไปที่บ้านเราชนะอย่างน้อย สามศูนย์ แน่นอนครับเพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะครับเพราะว่านี่สนามหญ้าเทียมเราต้อง save นักเตะของเราด้วยครับสำหรับแฟนบอลที่มาวันนี้ก็รวมกับสถานทูตไทยที่นี่ด้วยก็น่าจะประมาณประมาณสามสิบห้าคนนะครับครับ ครับ
ครับถามพี่
ก็ยากหน่อยนะเพราะว่าอย่างที่บอกหญ้าเทียม แล้วก็ฟอร์มฟิลิปปินส์ล่าสุดดีมากๆแล้วก็ คือ คือพอเล่นบ้านเขาอ่ะมันก็ต้องมีวันนี้เขามี เขามีการอภินันทนาการตั๋วให้แฟนบอลฟิลิปปินส์ด้วยเพราะฉะนั้นมันก็คงจะมากันเยอะพอสมควร ก็คิดว่าน่าจะสูสีเกมวันนี้แต่เรามาเพราะว่า เพื่อที่ว่าอย่างน้อยทำให้ดีที่สุดอาจจะไม่ชนะมากมายหลายคนบอกว่า สองศูนย์ แต่พอลินคิดว่า น่าจะอยู่ที่ชนะก็ไม่เกินหนึ่งลูกนะครับแต่ว่าเราไปเอาคืนที่บ้านเราแล้วกัน
พี่น้องอะไรครับ
ครับวันนี้ยังไงก็แล้วแต่นะครับผมว่าก็ยังเชื่อว่าทีมไทยคงผ่านไปได้สกอร์เท่าไหร่ ก็ต้องดูกันไปตามเกมนะครับก็คิดว่ายังไง เราผ่านได้แน่นอน
วันนี้เชียร์ไปด้วยกันครับพี่น้องครับที่อยู่ทางบ้านนะครับพวกผมมาทำหน้าที่ที่สนามแล้วขอให้น้องคนไทยทุกคนเปิด ทีวีเชียร์ไปด้วยกันในวันนี้นะครับอันนี้ไทยรัฐทีวีแล้วก็นี่ช้างศึกนะครับก็เชียร์ไปด้วยกันครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับชาเลนเชียร์